ข้อความเพียงบรรทัดเดียวเปลี่ยนคนที่เธอรักให้กลายเป็นคนแปลกหน้า และในค่ำคืนนั้นเธอถึงได้รู้ว่าความลับในมือถือมันไม่ได้เป็นของเขาเพียงคนเดียว เสียงนาฬิกาบนผนังดังเป็นจังหวะช้าๆภายในบ้านเงียบสงัดมีเพียงเสียงลมหายใจของมินที่เริ่มสั่นไหว เธอนั่งอยู่บนโซฟามือยังถือโทรศัพท์ของสามีไว้แน่น หน้าจอสว่างขึ้นอีกครั้งพร้อมเสียงแจ้งเตือนจากแอปแชทที่คุ้นเคย มินมองชื่อบนหน้าจอ เป็นชื่อที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้น ปลายนิ้วเริ่มสั่นแต่เธอก็กดเข้าไปอ่าน ข้อความสั้นๆปรากฏขึ้น คืนนี้เหมือนเดิมนะที่รักหัวใจสีแดง ลมหายใจของมินสะดุด ทุกถ้อยคำเหมือนมีดที่กรีดลงกลางอก เธอมองรอบบ้าน โซฟาตัวเดิมโต๊ะอาหารที่เคยนั่งด้วยกัน ทุกสิ่งเหมือนเปลี่ยนไปในพริบตา แสงจากโคมไฟส่องกระทบรูปถ่ายครอบครัวบนชั้นวาง ภาพรอยยิ้มของสามีในกรอบนั้นดูเย็นชาอย่างประหลาด มินพยายามกลืนก้อนสะอื้น เสียงหัวใจของเธอดังก้องในห้องเงียบ เธอเปิดดูข้อความเก่าๆ คำหวานที่ไม่เคยได้ยินมานาน เวลาบนหน้าจอบอกชัดเจน เขาคุยกับผู้หญิงคนนั้นในวันที่เธอนอนรอเขากลับบ้าน มือของมินเย็นเฉียบ เธอรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวหนักขึ้น ทุกเสียงภายนอกเงียบหายเหลือเพียงเสียงความคิดในหัว นี่คือความจริงใช่ไหม โทรศัพท์ในมือสั่นอีกครั้ง ข้อความใหม่เด้งขึ้นมา อย่าลืมลบแชทนะเขาเริ่มสงสัยแล้ว มินมองหน้าจออย่างนิ่งงัน เธอได้ยินเสียงรถของสามีจอดหน้าบ้าน เสียงประตูรถปิดดังขึ้นเบาๆ หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบระเบิด โทรศัพท์ยังอยู่ในมือ และเสียงฝีเท้าของเขากำลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เสียงฝีเท้าเดินเข้ามาใกล้ขึ้นทุกขณะ พื้นไม้ใต้เท้าของเขาเอียดเบาๆในความเงียบ มินหายใจลึกแต่ไม่อาจกลืนความกลัวที่ตีตื้นขึ้นมาในอก ประตูห้องนั่งเล่นค่อยๆถูกผลักเปิด แสงจากหน้าบ้านลอดเข้ามาแตะปลายเท้าของเขา มินยังไม่นอนเหรอ เสียงของเขานุ่มนวลเหมือนทุกวัน มินหันมาช้าๆ ใบหน้าของเธอซีดเธอยังถือโทรศัพท์ไว้ในมือ หน้าจอยังคงเปิดค้างอยู่ที่ข้อความสุดท้าย เขาชะงักเมื่อเห็นสายตาเธอ สายตาที่เย็นเยียบและสั่นสะเทือนในเวลาเดียวกัน มือถือของคุณ เสียงของมินแผ่วจนแทบเป็นกระซิบ เขากระพริบตา มองโทรศัพท์ในมือเธอ รอยยิ้มเล็กๆปรากฏขึ้นที่มุมปากแต่แววตาเริ่มหลบเลี่ยง คุณแอบอ่านเหรอ น้ำเสียงนั้นเปลี่ยนเป็นเยือกเย็น แต่ไม่ทันที่เขาจะพูดจบ มินยื่นโทรศัพท์ไปตรงหน้าเขา ข้อความนี้มันหมายความว่าอะไร เขาเงียบไปชั่วอึดใจ เสียงนาฬิกายังคงเดินต่อ ความเงียบหนาหนักจนได้ยินเสียงหัวใจของมินเต้นในอก คุณกำลังเข้าใจผิด เขาพูดเสียงต่ำ แต่สายตาไม่กล้ามองตรง มินยกโทรศัพท์ขึ้นอีกครั้ง อย่าลืมลบแชทนะเขาเริ่มสงสัยแล้ว นี่คือการเข้าใจผิดเหรอ เขาถอยหลังไปก้าวหนึ่ง เธอเห็นแววตาตื่นตระหนกที่พยายามซ่อนอยู่ใต้ใบหน้านิ่งสงบ ผมอธิบายได้ มินหัวเราะในลำคอเสียงหัวเราะที่เต็มไปด้วยความขมขื่น อธิบายสิฉันฟังอยู่ เขากลืนน้ำลาย เสียงฝนด้านนอกเริ่มโปรยลง เม็ดฝนกระทบกระจกเป็นจังหวะเบาๆแต่หนาวจับใจ เธอเป็นเพื่อนร่วมงานแค่คุยงาน มินมองเขาไม่กระพริบ คุยงานตอนเที่ยงคืนเรียกกันว่าที่รักเหรอ เขาเงียบอีกครั้ง สายตาของเขาเริ่มสั่น มินรู้สึกเหมือนโลกกำลังหมุนช้าๆรอบตัว เธอวางโทรศัพท์ลงบนโต๊ะ เสียงกระแทกเบาๆดังขึ้นเหมือนปลายทางของความไว้ใจ ฉันไม่ได้อยากรู้เรื่องของคุณหรอก เธอพูดเสียงสั่น แต่คืนนี้มือถือคุณทำให้ฉันรู้หมดทุกอย่าง เขาพยายามเข้าใกล้ แต่เธอก้าวถอยหลัง ดวงตาแดงก่ำสะท้อนแสงโคมไฟ อย่าเข้ามา เสียงฝนข้างนอกดังขึ้นเรื่อยๆ กลิ่นอับของพรมในบ้านปะปนกับกลิ่นน้ำฝนที่โชยเข้ามาทางหน้าต่าง อากาศเย็นลงแต่เหงื่อของเขากลับซึมเต็มขมับ มินมองเขาอย่างคนแปลกหน้า คนที่เธอเคยฝากชีวิตไว้กลับกลายเป็นคนที่เธอไม่รู้จักเลยแม้แต่น้อย เธอแอบอ่านก็ผิดนะ เขาพูดเสียงแข็ง มินนิ่งอยู่ชั่วครู่ ก่อนตอบกลับด้วยน้ำเสียงเยือกเย็น แต่คุณแอบรักคนอื่นมันผิดมากกว่านั้นไม่ใช่เหรอ เขานิ่งเงียบสายตาเริ่มเปลี่ยนจากกลัวเป็นโมโห เธอเห็นกล้ามเนื้อที่กรามเขาขยับ อย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ มินหัวเราะอีกครั้งคราวนี้เสียงแหบจนแทบเป็นเสียงสะอื้น เรื่องเล็กเหรอสำหรับฉันมันคือชีวิตทั้งชีวิต สายฟ้าฟาดลงนอกหน้าต่าง แสงว่าสะท้อนในดวงตาของเธอ เสียงฟ้าร้องตามมาอย่างรุนแรง เขายื่นมือจะคว้าโทรศัพท์ แต่มินไวกว่าเธอหยิบมันขึ้นมาแล้วกดอะไรบางอย่าง เสียงแจ้งเตือนดังขึ้นในมือถือของเขา เขามองหน้าจอตัวเอง สายตาเบิกกว้างเมื่อเห็นข้อความใหม่จากมินในกล่องแชทของเขา ฉันรู้หมดแล้ว เธอวางโทรศัพท์ลงบนโต๊ะอย่างช้าๆ มองหน้าเขาโดยไม่พูดอะไรอีก และในวินาทีนั้น เสียงอะไรบางอย่างดังขึ้นจากชั้นบนของบ้าน เสียงนั้นดัง ตุบ เบาๆแต่ชัดเจนในความเงียบที่ตึงเครียด ทั้งมินและเขาชะงักพร้อมกัน สายตาของทั้งคู่หันไปยังบันไดที่ทอดขึ้นสู่ชั้นสอง มินขมวดคิ้ว เธอแน่ใจว่าไม่ได้มีใครอยู่บนบ้าน ลูกชายของเธอไปเข้าค่ายกับโรงเรียนตั้งแต่เมื่อวาน บ้านหลังนี้ควรจะมีเพียงคนสองคนเธอกับเขา เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นอีกครั้ง เหมือนใครบางคนเดินอยู่บนพื้นไม้เก่า คุณได้ยินไหม มินถามเสียงเบา เขามองขึ้นไปพลางขมวดคิ้ว คงเป็นแมวเข้ามา แต่มินรู้ดี เธอไม่มีแมว ไม่มีสัตว์เลี้ยงใดๆทั้งสิ้น หัวใจเธอเต้นแรงขึ้น เสียงฝนด้านนอกยังคงตกหนัก เม็ดฝนไหลตามกระจกลงมาเป็นสาย แสงฟ้าผ่าคราวนี้ส่องให้เห็นเงาเคลื่อนไหวบางอย่างบนบันได เธอก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัว แต่เขากลับเดินเข้าไปใกล้บันไดอย่างระมัดระวัง เดี๋ยวฉันไปดูเอง เขาพูดเสียงแผ่ว มินมองตามรู้สึกได้ถึงลางร้ายที่แผ่วเบาแต่ชัดเจนในอากาศ เขาขึ้นไปทีละขั้น เสียงไม้ใต้เท้าเอียดทุกครั้งที่เหยียบ มินยืนอยู่ด้านล่างมือเธอกำแน่นจนเล็บจิกเข้าฝ่ามือ เสียงประตูห้องนอนข้างบนเปิดออก ตามมาด้วยความเงียบสนิท มินเงยหน้ามองรอคำพูดจากเขาแต่ไม่มีเสียงตอบกลับ คุณ เธอเอ่ยเรียก ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงสายลมพัดผ่านหน้าต่างที่เปิดแง้ม เธอก้าวขึ้นบันไดช้าๆ หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด อากาศด้านบนเย็นเฉียบราวกับบ้านถูกกลืนด้วยความว่างเปล่า ประตูห้องนอนเปิดอ้า ไฟในห้องกระพริบแผ่วๆเหมือนจะดับ มินมองไปรอบห้อง ไม่มีร่างของเขา ไม่มีเสียงของใครเลย บนเตียงกลับมีโทรศัพท์อีกเครื่องวางอยู่ โทรศัพท์สีเดียวกับที่เธอเพิ่งถือไว้เมื่อครู่ แต่หน้าจอของเครื่องนี้แสดงรายชื่อการโทรที่เธอไม่เคยเห็น ชื่อของผู้หญิงคนเดิมปรากฏอยู่ในทุกบันทึก แต่สิ่งที่ทำให้มินแทบหยุดหายใจ คือสายล่าสุดที่เพิ่งถูกโทรออกเมื่อ10 นาทีที่ผ่านมา เวลาเดียวกับที่เขาขับรถกลับมาถึงบ้าน เธอกดดูรายละเอียดของสาย และพบว่าปลายทางไม่ได้อยู่ในชื่อของผู้หญิงคนนั้น แต่เป็นหมายเลขของบ้านหลังนี้ เสียงบางอย่างเคลื่อนไหวข้างหลังเธอ เธอหันขวับทันที ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น มีเพียงม่านที่ไหวเบาๆตามแรงลมฝน มินเดินถอยหลังไปชิดกำแพง มือยังถือโทรศัพท์แน่น เธอกำลังจะกดโทรกลับ แต่ก่อนที่ปลายนิ้วจะสัมผัสหน้าจอ เสียงเปิดประตูดังขึ้นข้างหลัง เธอสะดุ้งหันไปทันที สามียืนอยู่ตรงนั้น ใบหน้าเปียกฝนเสื้อเปียกแนบลำตัว คุณขึ้นมาทำไม เสียงของเขานิ่งเย็นจนน่าขนลุก มินหอบหายใจ ฉันได้ยินเสียง ฉันคิดว่ามีคนอยู่บนนี้ เขาก้มมองโทรศัพท์ในมือเธอ ดวงตาแข็งกร้าว คุณไปยุ่งกับของของฉันอีกแล้วเหรอ มินไม่ตอบ เธอค่อยๆชูโทรศัพท์ให้เขาดู นี่ไม่ใช่เครื่องเดียวกันและอีกเครื่องนี่มันของใคร เขามองเธออยู่นาน ริมฝีปากขยับเล็กน้อยแต่ไม่มีเสียง เพียงสายตาที่เปลี่ยนจากตกใจเป็นนิ่งเฉย คุณไม่ควรเห็นมันเขาพูดเบาๆน้ำเสียงเรียบจนแทบไม่มีอารมณ์ มินถอยหลังช้าๆเธอรู้สึกถึงกลิ่นเหล็กจางๆในอากาศ กลิ่นที่เธอไม่อาจบอกได้ว่าเป็นสนิมหรือเลือด เสียงฟ้าผ่าดังขึ้นอีกครั้ง ไฟในห้องดับวูบเหลือเพียงแสงฟ้าแลบจากหน้าต่าง และในวินาทีนั้น เธอเห็นเงาบางอย่างในมือของเขา วาวแสงแปลบในความมืดเหมือนโลหะที่เปียกน้ำฝน มินชะงัก หัวใจหยุดเต้นไปชั่วขณะ เงาในมือของเขาวาวแสงอีกครั้งเมื่อฟ้าผ่า ตอนนี้เธอมองเห็นชัดมันคือมีดพกขนาดเล็ก เสียงฝนตกกระหน่ำกระทบหลังคา ทุกหยดฝนเหมือนเสียงเตือนภัยที่ดังในหัวของเธอ ลมหายใจของมินถี่ขึ้น เธอถอยหลังทีละก้าวแต่แผ่นหลังชนเข้ากับผนังเย็นเฉียบ เขาก้าวเข้ามาใกล้ ใบหน้าเปียกน้ำฝนแต่ดวงตาแข็งนิ่ง คุณไม่เข้าใจผมไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้ เสียงของเขาเยือกเย็นจนแทบไม่เหลือความเป็นคนที่เธอเคยรู้จัก มินพูดไม่ออก เสียงของเธอติดอยู่ในลำคอ เธอมองมีดในมือเขาอย่างตื่นตระหนก คุณจะทำอะไร เขาไม่ตอบ แค่เดินเข้ามาใกล้อีกก้าว ผมแค่ต้องให้คุณสงบลงก่อน มินส่ายหัวน้ำตาเริ่มไหล สงบเหรอคุณโกหกฉันแล้วตอนนี้คุณจะทำอะไรอีก เสียงฟ้าผ่าดังขึ้นอีกครั้ง ไฟในบ้านกระพริบหนึ่งครั้งก่อนดับสนิท ห้องทั้งห้องตกอยู่ในความมืดมีเพียงแสงฟ้าและสว่างว่าเป็นระยะ มินรีบถอยไปอีกทางใช้ความมืดเป็นเกราะ เธอได้ยินเสียงฝีเท้าของเขาเคลื่อนไหวอยู่ไม่ไกล เสียงมีดกระทบขอบโต๊ะแต่เบาๆทำให้เธอขนลุกไปทั้งตัว เธอค่อยๆขยับไปทางหน้าต่าง มือควานหาสวิตช์ไฟแต่ไม่พบ ทุกก้าวที่เดินเหมือนใช้เวลานานหลายชั่วชีวิต เสียงเขาดังขึ้นอีกครั้ง มินวางโทรศัพท์ลงแล้วเราจะคุยกันดีๆ น้ำเสียงนั้นอ่อนโยนแต่เต็มไปด้วยความน่ากลัวที่ซ่อนอยู่ มินไม่พูดเธอหายใจแรงจนรู้สึกถึงแรงสั่นในหน้าอก เธอเหลือบมองโต๊ะเครื่องแป้งที่มีกระจกสะท้อนแสงฟ้าแลบ ในเงาสะท้อนนั้นเธอเห็นเขายืนอยู่ข้างหลังเธอเพียงไม่กี่ก้าว เสียงกรีดร้องดังขึ้นพร้อมเสียงกระจกแตกกระจาย มินคว้าแจกันบนโต๊ะแล้วเหวี่ยงไปโดยไม่คิด เสียงกระแทกดัง ปัง ตามด้วยเสียงของมีดตกพื้น เขาร้องด้วยความเจ็บ มินไม่รอช้าเธอคว้าโทรศัพท์แล้ววิ่งออกจากห้อง ฝีเท้าของเธอกระทบพื้นไม้ดังสะท้อนก้องในทางเดิน เธอวิ่งลงบันไดโดยไม่หันกลับไปมอง แต่เมื่อเธอถึงชั้นล่าง ไฟทุกดวงในบ้านกลับติดขึ้นพร้อมกัน แสงสีเหลืองอ่อนทำให้ทุกอย่างดูผิดธรรมชาติ ประตูหน้าบ้านถูกล็อกจากด้านในด้วยลูกโซ่ มินรีบวิ่งไปที่ประตูพยายามปลดโซ่ออก แต่เสียงฝีเท้าหนักๆดังลงมาจากชั้นบนอีกครั้ง เขากำลังตามมา เธอกลั้นหายใจมือสั่นจนปลดโซ่ไม่ออก เปิดสิเธอพึมพำกับตัวเอง เหล็กเสียดสีกันเสียงดังจนแทบขาดใจ แล้วเธอก็ได้ยินเสียงเขาอยู่ด้านหลัง มินหยุดเถอะ เธอหันกลับมา เขายืนอยู่บนขั้นบันไดกลางบ้าน เลือดซึมออกจากแขนข้างหนึ่ง ในมือยังคงถือมีดอีกเล่มเล่มที่ใหญ่กว่าเดิม ฉันขอร้อง มินพูดทั้งน้ำตา คุณไม่ต้องทำแบบนี้ ฉันแค่จะออกไป เขาก้าวลงมาช้าๆ แสงไฟสะท้อนในดวงตาของเขา ไม่มีความรัก ไม่มีความลังเล มีเพียงความว่างเปล่า มินมองไปรอบบ้าน สายตาเหลือบไปเห็นรูปถ่ายครอบครัวบนผนัง รูปที่พวกเขายืนยิ้มในสวนหลังบ้าน ตอนนั้นเขายังเป็นผู้ชายที่อ่อนโยนที่สุดในชีวิตของเธอ เธอกลืนน้ำลาย พยายามถอยไปทางห้องครัว ในใจมีเพียงเสียงหนึ่งที่ดังซ้ำๆ ต้องรอดต้องรอดให้ได้ เธอวิ่งเข้าไปในครัว เสียงมีดในมือเขาข่วนกับพื้นตามหลังมา มินคว้าโทรศัพท์ขึ้นมากดโทรออก ปลายนิ้วสั่นเกินกว่าจะกดได้ตรง แต่ก่อนที่สายจะเชื่อมต่อ เสียงของเขาก็ดังขึ้นจากหลังประตูครัว มินคุณจะโทรหาตำรวจเหรอ ประตูครัวค่อยๆถูกผลักเปิด เสียงบานพับเก่าดังแหลมแสบหู แสงไฟจากโถงบ้านลอดเข้ามา และเงาของเขาก็ปรากฏตรงกรอบประตู มินถอยจนหลังชนตู้เย็น มือขวาหยิบมีดทำครัวขึ้นมาจับแน่น ดวงตาเธอเต็มไปด้วยน้ำตา แต่แววตานั้นไม่ได้มีเพียงความกลัวอีกต่อไป เธอสูดลมหายใจลึก เสียงฝนข้างนอกดังกลบทุกสิ่ง เขาก้าวเข้ามาในห้องครัว และในวินาทีนั้น ไฟในบ้านก็ดับลงอีกครั้งทั้งหมดจมหายไปในความมืดสนิท เสียงมืดเงียบกลืนทุกอย่างไว้จนเหลือเพียงเสียงลมหายใจของเธอ และเสียงฝนที่ซัดแรงขึ้นเรื่อยๆจากภายนอกบ้าน มินยืนนิ่งมือกับมีดทำครัวแน่นจนรู้สึกถึงความเย็นของเหล็กที่สั่นตามจังหวะหัวใจ ในความมืดเธอได้ยินเสียงฝีเท้า ช้าหนักและใกล้เข้ามา กลิ่นโคลนและเหงื่อของเขาลอยอบอวลในอากาศอับชื้น กลิ่นที่เธอเคยคุ้นเคยแต่ตอนนี้กลับทำให้รู้สึกคลื่นไส้ มิน เสียงเขาแผ่วในความมืด คุณกำลังทำให้ทุกอย่างแย่ลง เธอไม่ตอบ สายตากวาดมองหาทางหนีแต่ความมืดปกคลุมทุกทาง เธอค่อยๆขยับเท้าหวังจะหาช่องว่างให้ตัวเองได้หลบ แต่เสียงของมีดที่เขาลากกับพื้นดังครืดทำให้เธอหยุดนิ่งในทันที แสงฟ้าแลบจากนอกหน้าต่างวาบขึ้น วินาทีนั้นเธอมองเห็นเขาชัดเจน ยืนห่างออกไปไม่ถึง2 เมตร เสื้อเปียกแนบตัวร่างสูงใหญ่กำลังหายใจแรง ในมือขวามีดปลายแหลมสะท้อนแสงสีฟ้า เมื่อแสงดับลงอีกครั้ง เสียงเขาก็ดังใกล้ขึ้น เราสามารถเริ่มใหม่ได้มินถ้าคุณแค่ฟังผม มินก้าวถอยหลัง ปลายนิ้วเธอแตะเข้ากับเคาน์เตอร์เย็นเฉียบ เธอขยับมือหาโทรศัพท์บนโต๊ะแต่ไม่พบ มันหายไปอาจตกตอนที่เธอวิ่งเข้ามา เสียงมีดในมือเขาข่วนผนังดัง แกรก เธอรู้ว่าเขาอยู่ตรงหน้าแม้จะมองไม่เห็น เริ่มใหม่เหรอ เธอพูดเบาๆเสียงสั่น คุณทำลายทุกอย่างแล้วจะเริ่มใหม่ได้ยังไง ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงก้าวเท้าอีกก้าวที่ใกล้เข้ามาจนได้ยินเสียงลมหายใจรดต้นคอ มินหลับตาสูดลมหายใจลึก แล้วฟ้าแลบอีกครั้ง คราวนี้เธอเห็นมีดของเขายกขึ้นสูง ร่างของเธอขยับโดยสัญชาตญาณ เธอเหวี่ยงมีดในมือสวนไปสุดแรง เสียงเหล็กกระทบเนื้อดัง ฉึก ตามด้วยเสียงร้องของเขา ทุกอย่างเงียบลงเหมือนเวลาในบ้านหยุดนิ่ง แสงฟ้าผ่าคราวใหม่สว่างทั่วห้อง มินเห็นเลือดหยดลงบนพื้นกระเบื้อง เขากำแขนตัวเองแน่นมองเธอด้วยสายตาไม่อยากเชื่อ มินคุณ เสียงเขาขาดหายกลางประโยค เธอถอยออกห่างมือสั่นเทา มีดในมือเปื้อนเลือดจนลื่น เธอพยายามหายใจแต่รู้สึกเหมือนอากาศในบ้านกำลังจะหายไป เขาก้าวเข้ามาอีกครั้งแม้จะเจ็บ เลือดหยดตามทางเดินที่เขาเหยียบ คุณไม่มีวันเข้าใจทุกอย่างที่ผมทำมันเพื่อเรา เพื่อเราเหรอ มินพูดทั้งน้ำตาหรือเพื่อเธอคนนั้น เขาหยุดชะงัก ดวงตาเขาเบิกกว้างอย่างตกใจเหมือนมีบางอย่างที่มินยังไม่รู้ คุณเห็นเธอใช่ไหม เขาพูดเสียงเบา น้ำเสียงนั้นสั่นไม่เหมือนเดิม มินขมวดคิ้ว เห็นใคร เขามองเลยไปทางหน้าต่างครัว แสงฟ้าแลบอีกครั้งเธอเหลือบมองตาม และหัวใจแทบหยุดเต้น มีเงาผู้หญิงยืนอยู่นอกกระจก ร่างนั้นซีดขาว เส้นผมยาวเปียกชุ่มแนบหน้า ใบหน้าปกคลุมด้วยเงามืดมีเพียงแววตาสีหม่นที่จ้องตรงเข้ามา มินกรีดร้อง เธอถอยหลังจนสะดุดล้ม เขารีบวิ่งไปที่หน้าต่างตะโกน อย่าเข้ามา แต่มินรู้เสียงนั้นไม่ได้ออกไปข้างนอก มันสะท้อนกลับมาจากในบ้านเอง และเมื่อฟ้าแลบอีกครั้ง เงาผู้หญิงคนนั้นไม่ได้อยู่นอกหน้าต่างอีกแล้ว เสียงฝีเท้าบางเบาดังอยู่ข้างหลังพวกเขา เย็นเยียบช้าและใกล้เข้ามาเรื่อยๆ มินค่อยๆหันไปมอง ทุกเส้นขนบนร่างลุกชัน ร่างของผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่กลางห้องครัว น้ำฝนหยดจากปลายผมลงบนพื้นทีละหยด ใบหน้าซีดจางเผยให้เห็นรอยยิ้มบางๆที่บิดเบี้ยวอย่างน่ากลัว เขาถอยหลังมือสั่น ผมขอโทษ เสียงเขาแผ่วจนแทบไม่ออกเสียง ผมไม่ได้ตั้งใจให้เธอตาย มินมองเขาด้วยความสับสน คุณพูดอะไรใครตาย ผู้หญิงคนนั้นค่อยๆเงยหน้าขึ้น มินมองชัดในแสงฟ้าแลบ รอยแผลยาวลากจากลำคอถึงหน้าอก แววตาว่างเปล่าแต่เต็มไปด้วยความโกรธที่เยือกเย็น เธอกระซิบเสียงเบาแผ่วราวกับลม เขาสัญญาว่าจะไม่ทิ้งฉัน มินขยับถอยหลัง เธอเห็นสามีของเธอทรุดลงกับพื้น เขาร้องเรียกชื่อผู้หญิงคนนั้นด้วยเสียงสั่น แต่ร่างนั้นกลับก้าวเข้าไปใกล้ และในวินาทีนั้นเองมีดในมือของเขาก็หลุดตกลงพื้นพร้อมเสียงกรีดร้องที่ทำให้บ้านทั้งหลังสั่นสะเทือน เสียงกรีดร้องนั้นแผ่วลงไปช้าๆ ตามด้วยเสียงฝนที่ค่อยๆเบาลงราวกับโลกภายนอกเริ่มสงบ มินนั่งนิ่งอยู่กับพื้นหัวใจเต้นแรงจนแทบแตกออกจากอก เธอมองไปที่สามี ร่างของเขานิ่งอยู่ตรงหน้า มีเพียงเลือดที่ค่อยๆไหลออกมาบนพื้นเย็นเฉียบ ดวงตาเปิดกว้างมองขึ้นไปบนเพดานเหมือนยังไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ร่างของผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่ข้างๆ ผมยาวเปียกชุ่มห้อยลงปิดใบหน้า เธอก็มองชายคนนั้นอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะยกมือขึ้นแตะที่แก้มของเขาเบาๆ เสียงสะอื้นดังลอดออกจากลำคอของสิ่งที่ไม่ควรมีชีวิต และเธอก็หันมามองมิน แววตาคู่นั้นว่างเปล่าแต่กลับมีความเศร้าลึกจนบอกไม่ถูก มินไม่อาจขยับหนีได้ น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว ร่างของหญิงคนนั้นค่อยๆถอยหลัง รอยเลือดที่เคยไหลตามพื้นเริ่มจางลงทีละน้อย จนสุดท้ายเหลือเพียงลมหายใจเบาๆของมินกับเสียงฝนที่หยุดลงอย่างสมบูรณ์ เธอพยายามขยับตัว โทรศัพท์ของเธอตกอยู่ใกล้ๆ หน้าจอเปิดค้างอยู่บนข้อความสุดท้ายที่ยังไม่ได้ส่ง มินมองมันนิ่งก่อนจะค่อยๆพิมพ์ข้อความลงไป ความลับไม่มีวันถูกซ่อนไว้ได้ โดยเฉพาะความลับที่เกิดจากการโกหกและความเห็นแก่ตัว เธอกดส่งข้อความนั้นเข้าเบอร์ของตัวเอง ราวกับต้องการให้คำพูดนั้นคอยเตือนใจตลอดไป เสียงไซเรนรถตำรวจเริ่มดังขึ้นจากไกลๆ แสงไฟสีน้ำเงินและแดงกระพริบลอดหน้าต่างเข้ามา มินยังคงนั่งนิ่งมือกอดตัวเองแน่น เธอรู้ว่าไม่มีวันกลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกแล้ว บ้านที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะกลับเหลือเพียงเสียงสะท้อนของความเงียบ ความรักที่เคยมั่นคงกลับกลายเป็นเงาแห่งความหลอกลวง และในค่ำคืนนั้นมินได้เรียนรู้ความจริงอย่างโหดร้ายที่สุดในชีวิต ความรักที่ขาดความซื่อสัตย์คือการหลอกตัวเองที่โหดร้ายที่สุด เพราะเมื่อความลับเปิดเผยสิ่งที่ตายไปไม่ใช่เพียงความสัมพันธ์แต่คือหัวใจของคนที่เคยรักอย่างสุดหัวใจ